สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์อัปเดตนะครับถึงสถานการณ์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับทรัมป์นะครับนะ ถ้าถูกนะได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งนะครับนะการมาของทรัมป์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงทิศทางโลกหรือไม่นะครับมาดูนะข่าวที่ผมจะวิเคราะห์กัน การถูกลอบสังหารของตัวแทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรครีพับลิกันนะครับก็เป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นสัญญาณแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ว่าท่าที นะอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะกลับคืนถิ่นทำเนียบขาวหรือไม่นะครับซึ่งก็มีโอกาสที่มีความเป็นไปได้สูงมากเมื่อเทียบกับประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะครับคือโจไบเดนนะที่ดูเหมือนจะมีปัญหาทางอายุแล้วก็สุขภาพนะทางด้านความคิดและความทรงจำตามข่าวที่ปรากฏออกมา และเมื่อทางโจไบเดนนะครับได้ประกาศนะครับถอนตัวนะจากการเป็นผู้แทนสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยของพรรคเดโมแครตนะครับแล้วก็พร้อมสนับสนุนรองประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันนะครับนางกามาลาแฮร์ริสเนี่ยเป็นผู้แทนลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแทนตนเองในนามพรรคเดโมแครตก็ตามแต่ดูเหมือนว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับจะมีแต้มต่อนะทางโอกาสที่จะชนะเนี่ยมีสูงมากกว่านั่นเอง ดังนั้นนะครับถ้าหากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะสามารถ ชนะเลือกตั้งสหรัฐในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยการมาของเขานะครับทรัมป์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงทิศทางโลกหรือไม่ เราต้องลองย้อนดูนะประวัติศาสตร์นะผลงานของโดนัลด์ทรัมป์สมัยแรกของเขานะครับ America Great Again ได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ หนึ่ง เปิดสงครามทางการค้ากับจีนนะครับแล้วก็ยุโรป สอง นะครับ นะเขาจะเป็นการเน้นนะการขยายตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐโดยการขาดดุลนะครับทางงบประมาณและขาดดุลทางการค้านะครับเขาเรียกว่า Twin Deficit นั่นเองหมายความว่ามีโอกาสนะครับที่จะมีการสร้างหนี้สินเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นนั่นเอง และสามนะครับเขาลดนะความสำคัญนะบทบาทของเนโต้นะครับนะลงนะคือเขาบอกว่าชาติไหนที่ไม่จ่ายนะไอ้ค่าสมาชิกเนโต้เนี่ยนะครับเขาจะไม่ความคุ้มครองเป็นต้นนะสี่นะครับเขาถอนตัวออกจากสนธิสัญญานะครับการป้องปรามกำลังอาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลางนะครับ ที่ชื่อว่า ไอ เอ็น เอฟ เนี่ยนะกับทางรัสเซียไปนั่นเองอันนี้ผลงานของเขานะครับห้านะครับเขาให้การสนับสนุนอิสราเอลแล้วก็ เขาก็เคยทำตะวันออกกลางเนี่ยระอุทีเดียวนะครับร้อนทีเดียวทีเดียวนะถึงขนาดที่อิหร่านเนี่ยต้องชักธงแดงขึ้นมานะที่ สถานศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะนะโดยการสังหารนายพล นะครับระดับสูงของอิหร่านแล้วก็ถอนตัวนะครับจากข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านด้วยนะเป็นต้นนะสรุปว่าถ้าทรัมป์เนี่ยกลับเข้ามาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกสมัยเนี่ยโลกก็น่าจะยังไม่สงบลงง่ายๆนะครับโดยเฉพาะประเด็นกับจีนและรัสเซียและในตะวันออกกลางนะครับในทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก แล้วว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยก็อาจจะนะครับมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นกว่าในขณะนี้นะครับดอกเบี้ยอาจจะไม่ลงง่ายหรืออาจจะดีดตัวกลับสูงขึ้น กว่าในรอบนี้หรือไม่อนาคตนะครับจะเป็นผู้บอกเรื่องราวต่อไปเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ